การที่จะเป็น imposter มันยากเหลือเกิน เราควรจะต้องทำยังไงดี
จะเสกคาถามหา imposter จะเป่าด้วยมนต์นมสดนะจะทาด้วยเนยลงบนน้ำปัง จะโรยน้ำตาลให้หวานชื่นใจ โอ้
จะเสกคาถามหายับยั้ง crewmate จะให้พวกแกเป็นน่องไก่ จะมุดลงไปในท่อแมลงสาบ จะเนียนให้เหมือนโรออนทากินเต้า
โอ้ยเหมือนเหลือเกิน Imposter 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 What crewmate และคาถาเมื่อกี้ที่กูท่อง ไม่มีผล <laughs> เราควรไป ไอ้ขาวรอฉันด้วยสิ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะไอ้ขาวแกจะวิ่งไปไหน แกเป็นนักวิ่งมาราธอนเหรอ หรือว่าแกเป็นพี่ตูน
จะไปแต่ขอบฟ้า
ไอ้ขาวรอด้วยไอ้ขาว ชมพู เอาไอ้ขาวไอ้ขาวแกไปไหนไอ้ขาว
จากหลักฐานที่ผมเก็บมาทั้งหมดนี้ ผมบอกได้เลยว่า V เท่ากับ S ส่วน T
ฮะ
แกรู้ได้ไงวะเนี่ย ก็ฉันวิ่งมาเมื่อกี้
มีหน้าแกวิ่งเร็วเชียว
What แล้ว
ไอ้ขาว ไอ้ขาวแกบอกเหรอเว้ยแกจะโหวตฉันเหรอ ไม่นะคือฉันแค่อยากจะตามแกเฉยๆฉันไม่ใช่ imposter นะเว้ยไอ้ขาว ไอ้ฟ้าอ่อน ไอ้ฟ้าอ่อนบอกว่าโหวตอะไร โหวตใครโหวตไว้ What ไอ้ขาวไม่ฉันจะต้องโหวตไอ้ฟ้าอ่อนเพราะฉันรู้ว่าไอ้ขาวมันไม่ใช่ไอ้ขาว อย่านะเว้ยไอ้ขาว เกลือบ ไปเร็ว ไอ้ขาวโหวตตัวเองด้วย คืออะไรวะ ไม่นะไอ้ขาวแกเป็นเพื่อนรักฉันนะเว้ยฉันยังไม่ให้แกออกไอ้ขาว ตึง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  ท่านผู้มีอุปการะคุณเปิดซาท่านผู้มีอุปการะคุณเปิดซาขณะนี้ทางยานของเราจะให้ท่านผลิตน้องไก่
What
<laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมเร็วลากไม่ติดวะเนี่ย <laughs> ผลิตน้องไก่แล้วใครล่ะครับน้องไก่อยากรู้ what ไอ้ฟ้าอ่อน Oh my gosh ไอ้ขาวเหรอ ไม่ ไอ้ขาวจะฆ่าไอ้ฟ้าอ่อนเหรอคือเมื่อกี้มัน เกิดอะไรขึ้นเราต้องถามก่อนว่า อยู่ที่ไหนเหรอ เกิดอะไรขึ้น ไอ้ขาวบอกว่า What คือ เกิดอะไรอ่ะคือฉันไม่ได้อยู่ทำอะไรมันเลยนะ คือฉันก็อยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน อะไรวะ งงแท้ self-report หรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามก่อนว่า ไอ้ม่วง อยู่ที่ไหนเหรอ
ฉันตอบไม่ได้อะว่ามันอยู่ที่ไหน
แกเงียบไปอีก สงสัยจังแต่ลองเอาเขียวก่อนแล้วกันนะ What ชมพูออก ไอ้ม่วงไอ้ขาว ไม่นะทำไมพวกคุณต้องทำกับสุภาพสตรีไม่น่าจะใช่สุภาพสตรีใส่หมวกลูกเสือมาเชียวเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ เอ๊ะ เอาไงดีวะ คือตอนนี้นี่ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆอู้เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ฉันรู้สึกว่าเหมือนมันต้องมีใครฆ่าแล้วมันต้องมีใครฆ่าแล้วเดี๋ยวฉันขึ้นไปไอ้ขาว อยู่กับเรา ไม่น่าใช่ไอ้ขาวไม่น่าใช่ไอ้ขาวเดี๋ยวไอ้ม่วงมาไอ้ม่วงมาไอ้ม่วงมากดเป๊ป ฉันต้องสืบให้ได้ว่าไอ้เขียวตายไอ้ม่วงแกเลยไอ้ม่วงแน่นอนไอ้ม่วง
อืมอืมอืมอะฮะอะฮะอะอืมอืมอืมอะฮะอะฮะ
What เมื่อไหร่แกจะพูดสักทีไอ้น้ำเงินหรือแกจะต้องเป็นแบบว่าอมอมอมปลาปลาอมอมอมปลาปลาอม
หิวเลยว่ะ
ฉันฟันธงเลยสีม่วงไอ้ม่วงเป็น imposter เพราะว่าสีขาวอ่ะ
ฉันน่ะ stick มันไว้ตลอดเวลาเว้ยมันไม่ใช่ต้องเป็นไอ้ม่วงนะ
โอ้โห และไอ้ม่วงยังแบบกด skip ด้วยอ่ะ โคตรจิตใจดี <laughs> ยาฮู โอ้
ยังจะท่องอีกเหรอปะลังเงงปะลังเงงปะลังปะลังปะลังเงงเงงปะลังปะลังปะลังเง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 ง
What? Oh my gosh ครั้งแรกในชีวิต โอ้โหตะเร็วเชียว <laughs> เป็นแบบว่า imposter รถด่วนจ้า
ขบวนสุดท้าย ปิดไฟแล้วกัน อ้าย มองไม่เห็นนะสิมองไม่เห็นฉันใช่ไหม
จะไปคนเยอะจังเลยวะนี่
มองไม่เห็นใช่ไหมมีใครอยู่ห้องไฟหรือเปล่า
เอ๊ะเฮ้ยมีคน
มาแบบนี้ไปแล้วเฟ้ย
อะเด้ มีคนมาเจอว่าห้องไฟไม่นะไฟไม่นะไฟไปต่อไปต่อโอ้ยครูดาวมาพอดีสีแดง
bye bye จ้า ฟิวรถด่วนขบวนสุดท้าย
เอ๊ะวิ มาพอดี bye bye อุ้ย มีคนเจอในห้องไฟก่อน อย่างน้อยเว้ยก็รอ ไปแบบ3ศพเมื่อกี้เฮ้ย ไงครับ ว่าไง แวะ <laughs> โอ้ยห้องไฟใช่ไหมล่ะจะตอบห้องไฟเปล่า ไอ้คน report นะไม่พูดยิ่งน่าสงสัยนะเว้ยเอา
ไอ้เอา อันมาเอ้ยนี่ก็ไอ้อะ what
อะไรวะเนี่ย
ไม่ไกลกับไม่ไกลอ่ะก็ไม่จะไกลก็ไม่ได้บีก็ไม่กะ
โอ้ยตายเลยโอ้น้ำตาลบอกห้องไฟห้องไฟ สีขาวบอก อะไรวะอีหยังเนอะ <laughs> เราก็โหวตคน report นะจ๊ะลาเกยน้ำตา ฟ้าอ่อนออก อ้าว แบบนี้นี่ นักฆ่าของเรา ก็จะชนะนะจ๊ะ ถ้ามีคนออกเยอะขนาดนี้ <laughs> ลากเกยน้ำตาล ไปต่อจ้า โอ้โหครูดาวนี่มันเร็วจริงเลยวะ ใครปรับห้องวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะได้แล้ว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 ใครอยู่แถวนี้อ้าวไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาวเพื่อนรักโอ้ย เป็นยังไงล่ะนักฆ่าหน้าโหดมาก ฉันโหดไหมล่ะดูห่วงยางข้างบนหัวฉันได้เลยไอ้กิ้ว
จะแอบเบอร์ไปไหน เราจะเป็นคนดีผุดพองมีที่โดดส้วมอยู่บนหัว คนดีสีสังคมมากเลยจ้ะ เราจะต้องหา imposter ให้ได้ใครกันแน่ที่เป็นคนร้าย
เดี๋ยวเฮ้ยทำไมชมพูไม่ทำ quest อะ ปีกลับมารอเราเหรอเฮ้ยเขารอเราเหรอ ไม่นะชมพูแกหรือเปล่าชมพูหรือเปล่าว้าวฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายยังขีดเอามีดปากกรัง ให้เป็นน้องไก่รอวันสิ้นใจ เมื่อสีชมพู ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ โอ้โหชัดแจ่มแจ้งขนาดนั้นสีเหลืองแกเห็นคาตาเลยใช่ไหมอะฮะสีชมพูเอามีดปากกลางเป็นน้องไก่เลยอะ แกต้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับสีน้ำเงินนะเว้ยโอ้โหพิงพิงพิงกันใหญ่เลยวะ <laughs> โชคดีนะจ๊ะ ลาก่อยจ้าสีชมพู โอ้โห สุดติ่งมาก อุกอาจมากสีชมพู นี่เราเป็นเหยื่อนะเพื่อให้เพื่อนรอดเข้าใจไหมเอ้ยตายแล้วทำไมต้องเป็นฉันนะ ไม่ แรงไม่ดีอีกแล้วอะแฮมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกระโดดทุบปุ่ม Subscribe ให้กับพี่สุนด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญเลยไอ้นั่นอะ กระดิ่งอย่าลืมกระทืบมาด้วยล่ะ มันจะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลยนะจ๊ะ <laughs> ลิ้นเป็นไรวะ